สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ส้มพามาอยู่กันที่เกมเส้นทางค็อกเทลไม่ใช่ละค่ำคืนแห่งค็อกเทลนะคะเดี๋ยววันนี้ก็หยิบทุนกันมา300 บาทนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ส้มจะเล่นบวกหรือเปล่า แต่จะ ซื้อไม่ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวดู bet 4 บาทนะคะน่าจะซื้อได้ประมาณ300ไป จัดเทหน้าตักเลยนะคะ วันนี้หยิบทุนมาแค่300 บาทเท่านั้นนะคะ โอ้โหเปิดมาวายสวยอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม198 บาทเป็นรางวัลเมกานะคะ เดี๋ยวนะอันนี้แหละเคยได้เยอะเพราะอันนี้เลย ไอ้สีม่วงเนี่ยแหละ เคยแตกแสนกับไอ้ถ้วยไอ้แก้วสีม่วงเนี่ยแหละ นะแล้วก็รอบนี้ดีด้วยนะคะซื้อ300ดูดิ 2,694 บาทค่ะเหลืออีก6เปิดอะ6 free spin ที่เหลือนี่ยังไงก็น่าจะบวกแน่นอน ถ้าจะขนาดนี้แล้ว10 บาท ว่ากันไปค่ะ ฮัลโหล มา สวยค่ะ ได้แต่ไหมแถว3เว้ย นิดเดียวนะคะแต่ว่าถือว่าได้มาโคตรเยอะเลยค่ะ10 รอบ free spin bet 4 บาทได้มา 2,981 บาทนะคะท่านผู้ชม โอเคยังไงใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย